สวัสดีค่ะ แนวทางเลขฮานอยวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวานพิเศษ เจ็ดเก้าศูนย์แปดสอง ไม่ได้นะคะ ปกติ ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดสาม ได้ไป แปดสาม ชุดกันนะคะ วี ไอ พี เก้าเก้าห้าเก้าหก ได้ เก้าหก เราได้สองครั้งนะคะ เมื่อวานได้ปกติกับ วี ไอ พี นะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับฮานอยพิเศษ วันนี้ ศูนย์หนึ่งสี่หกเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด หกเจ็ด หกแปด เจ็ดแปด ลมพัดแรงอีกแล้ว เมื่อคืนก็หนาวมากนะคะ เดี๋ยวฉันขอกันสอง ตัววิ่งบนนะคะ กลัวเขาจะมาหลักสิบหลักหน่วย วิ่งบนสองนะคะ ศูนย์สอง หนึ่งสอง สี่สอง หกสอง เจ็ดสอง อ้าว เจ็ดสอง นั่นยังก็เลขปฏิทินเลย เจ็ดสอง แปดสอง ตัวกันนะคะ ไม่อยากใช้ก็ ไม่อยากใช้ก็เอาไปวิ่งบนนะคะ พิเศษ เด่น ศูนย์หนึ่งสี่แปด ปกติ วี ไอ พี เด่น ศูนย์หนึ่ง หกเจ็ด ศูนย์หนึ่ง เม็ดเดียว ศูนย์หนึ่ง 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 ตัวนี้ให้ ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งสี่ ตัวนี้ให้ ศูนย์หนึ่งเจ็ด เม็ดเดียวศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอ่อก็จะให้ ศูนย์หนึ่ง สี่เจ็ด วัดใจ ศูนย์หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ด หกแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแถมหกแปด ในศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดนะคะ กันบนสอง สองก็จะมาในกลุ่ม ตัวนี้ต้องจับให้ไหมคะ อ่าเดี๋ยวจะจับให้ในศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดนะคะ ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่ง เจ็ด ศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด เบิ้ลหามนะคะศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์สี่สี่ ศูนย์เจ็ดเจ็ด หนึ่งสี่สี่ หนึ่งเจ็ดเจ็ด สี่เจ็ดเจ็ด ตัวกันนี้ กัน หนึ่งสอง สี่สอง เจ็ดสอง นะคะ นี่เป็นตัวกัน ถ้าจะเลือกใช้นะคะ ถ้าจะเลือกใช้เลือกใช้หนึ่งสองสี่สองเจ็ดสอง หนึ่งสี่เจ็ด ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสี่ กันบน สอง กันบนสองก็จะเป็น หนึ่งสองสี่ หนึ่ง สองเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดตัวนี้ หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสองสี่หนึ่งสองเจ็ด สองสี่เจ็ด หนึ่ง หนึ่งสองสองก็ให้ฉันให้สองหนึ่งหนึ่งเพราะเพราะหนึ่งเราสำคัญ สองหนึ่งหนึ่ง สองสี่สี่ สองสี่สี่ สองเจ็ดเจ็ด ขอกันสองหนึ่งศูนย์ เพราะหนึ่งศูนย์สำคัญ สองหนึ่งศูนย์นะคะ สองหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งสี่มีแล้ว หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์สี่นะคะ แต่ตัวที่มาเยอะที่สุดก็คือหนึ่งสองเจ็ด กันบนสอง สองหนึ่งเจ็ด ขออภัยนะคะ ลมแรง ฟันลืมเกือบลืมตัวฟัน ฟันสี่ ฟันสี่ สี่หนึ่งศูนย์ ตัวนี้นะคะ ฟันสี่ สี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์เจ็ด เม็ดเดียวหนึ่งศูนย์ เวลาใช้สองกัน เวลาใช้สองกันก็ ในแถวเลยนะคะ สองหนึ่งศูนย์สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์สี่สองศูนย์แปดสองหนึ่งสี่สองหนึ่งแปดสองสี่แปด นะคะ แล้วก็สองศูนย์ศูนย์สองหนึ่งหนึ่ง สองสี่สี่สองแปดแปด เนี่ยตัวนี้มาบ่อยนะเนี่ย ในสองในหนึ่งในเจ็ดเนี่ย สองหนึ่งหนึ่ง สองเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ด มาบ่อยนะเนี่ย สองหนึ่งเจ็ดเนี่ยค่ะสองหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดอยู่ในชุดเด่นนะคะ คิดอะไรไม่ออกก็ลากศูนย์หนึ่ง นะคะถ้าจะใช้ชุดสามตัวนะคะ ท่านใดจะใช้ชุดสามตัวก็ ลากศูนย์หนึ่งเลย ศูนย์หนึ่งศูนย์ถึงศูนย์หนึ่งเก้าน่าจะมา สัก ครั้งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสองเนี่ย ศูนย์หนึ่งสอง กันตัวกันนะคะ กันศูนย์หนึ่งสองตัวเดียวก็ได้ เพราะเราเด่นที่ศูนย์หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นตัวกันนะคะสองแต่ว่าตัวฟันคือสี่นะคะสี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์หนึ่งเป็นตัวฟัน ตัวนี้นะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง ตัวฟันเรา เม็ดเดียว ค่ะศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่ดิฉันจะเขียนไว้ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์หนึ่งสี่เขียนไว้ให้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าตัวฟันมีแค่นี้ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง กับ ศูนย์หนึ่งสี่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ